หลวงตาสวงกู้ระเบิด นานมาแล้ว หลายสิบปีก่อน ที่หมู่บ้านเล็กๆ ริมป่าแถวเขาพระวิหาร ดินแดนที่ยังมีกับระเบิดตกค้างจากสงคราม ไอ้คำ มึงได้ยินข่าวหรือยัง ชายชราคนหนึ่งพูดขึ้นขณะนั่งเคี้ยวหมากหน้าบ้าน ข่าวอะไรล่ะลุง ชายหนุ่มที่กำลังจักตอกเหลือบตามอง เมื่อคืน ไอ้เสริมมันไปหาหน่อไม้ในป่ามันเหยียบกับระเบิดตายไปแล้ว เสียงถอนหายใจดังทั่ววงสนทนา เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า จู่ๆเสียงไม้เท้ากระทบพื้นก็ดังขึ้น พวกเอ็งจะกลัวไปทำไม ระเบิดมันไม่ระเบิดหรอกถ้าเราไม่ไปเหยียบมัน เสียงแหบพร่าของชายชราทำให้ทุกคนหันขวับไปดู หลวงตาสวง พระปริศนาผู้เร่ร่อน ท่านมาที่นี่ได้หลายเดือนแล้ว แต่ไม่มีใครรู้ที่มา บางคนเรียกท่านว่าหลวงปู่สวงเทวดาเดินดิน แต่หลวงตา ระเบิดมันอยู่ในป่านะ ชายหนุ่มพูดเสียงเบา ก็จะเอาออกมา หลวงตาสวงว่าแค่นั้นแล้วก็เดินตรงไปทางป่า ทุกคนอึ้ง หลวงตา หลวงตาจะไปไหน ไม่มีเสียงตอบมีเพียงร่างของท่านที่เดินลับหายเข้าไปในแนวไม้ เวลาผ่านไป เงียบงัน จนกระทั่ง เฮ้ย หลวงตากลับมาแล้ว ชายคนหนึ่งร้องขึ้นพร้อมกับชี้มือไปทางป่า ร่างผอมเกรงของหลวงตาสวงเดินออกมา แต่ที่น่าตกใจ คือสิ่งที่ท่านถือมาด้วย พระเจ้าช่วย ระเบิด ทุกคนเผ่นกระเจิงบางคนกระโจนลงทุ่งนา บางคนวิ่งเข้าบ้านปิดประตูสนิท แต่หลวงตาไม่สนใจอะไรทั้งนั้น ท่านเดินไปที่ลานกว้างกลางหมู่บ้าน แล้ววางระเบิดลง ไม่ใช่ลูกเดียวแต่สองลูก ยังไม่ทันที่ใครจะตั้งสติได้ หลวงตาก็เดินกลับเข้าป่าไปอีกครั้ง ชาวบ้านหน้าซีด ตายแน่ๆ บ้าบอคอแตก นั่นมันระเบิดจริงๆนะ เวลาผ่านไปไม่นาน ท่านก็กลับออกมา พร้อมระเบิดอีกสองลูก เฮ้ย นี่เร็ว คนทั้งหมู่บ้านเผ่นกันป่าราบ ทหารที่ประจำการอยู่แถวนั้นก็ยังอยู่ไม่ติด หลวงตาเดินเข้าออกป่าเป็น10 รอบ แต่ละรอบก็มาพร้อมระเบิดเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จนกองสูงเป็นพะเนิน แต่สิ่งที่ทำให้ทุกคนขนลุกก็คือ ไม่มีลูกไหนระเบิดเลยสักลูกเดียว ไม่ต้องกลัว เราปลดมันหมดแล้ว หลวงตาสวงพูดขึ้นพลางใช้ไม้เท้าเขี่ยระเบิดไปมาเหมือนเป็นแค่ก้อนหินธรรมดา เงียบ ไม่มีใครกล้าพูดอะไรมีแต่เสียงลมพัดผ่านใบไม้สั่นไหว หลังจากวันนั้น เรื่องของหลวงปู่สวงกู้ระเบิด ก็กลายเป็นตำนานที่เล่าขานกันไม่รู้จบ ตั้งแต่นั้นมา เรื่องราวของหลวงปู่สวงกู้ระเบิดก็ถูกเล่าขานไปทั่ว ชาวบ้านบางคนเชื่อว่าท่านเป็นพระอริยเจ้า บางคนว่าท่านเป็นเทวดาเดินดิน แต่ไม่ว่าจะเป็นใคร สิ่งที่ทุกคนเห็นตรงกันก็คือ ท่านไม่ใช่คนธรรมดา หลังจากวันนั้นไม่นาน หลวงปู่สวงก็จากหมู่บ้านไป ไม่มีใครรู้ว่าท่านไปที่ไหน บางคนบอกว่าเห็นท่านเดินลับหายไปกลางป่า บางคนบอกว่าท่านเดินข้ามชายแดนไปยังฝั่งกัมพูชา และบางคนเชื่อว่าท่านไม่ได้อยู่ในโลกของเราตั้งแต่แรกแล้ว แต่สิ่งที่ยังอยู่ คือเรื่องราวของท่าน กองระเบิดที่ท่านขนออกมาถูกทหารเก็บกู้ไปจนหมด ตั้งแต่นั้นมาไม่มีชาวบ้านคนไหนต้องตายเพราะกับระเบิดอีก ไม่มีใครลืมหลวงปู่สวง ทุกวันนี้ หากเดินไปตามหมู่บ้านเล็กๆแถบนั้น ยังมีคนแก่คนเฒ่าที่เคยเห็นปาฏิหาริย์กับตาตัวเอง นั่งเล่าเรื่องของท่านให้ลูกหลานฟัง หลวงปู่สวง เทวดาเดินดิน ตำนานที่ยังไม่จบ และไม่มีวันลบเลือนจากใจผู้คน